เข้าเดือนที่3งานแข่งชงชาประจำปีถูกกำหนดให้จัดขึ้นในวันที่5ฤดูเปลี่ยนผันจากเหมันเป็นวสันต์อากาศอบอุ่นขึ้นงานจึงจัดในสวนดอกไม้ของจวนเจ้ากรมพิธีการ ตระกูลอันเข้าร่วมการแข่งขันทุกปีชนะบ้างแพ้บ้างทว่าตั้งแต่อันเพ่ยหลิงเข้ามาดูแลโรงน้ำชาอันผิงนางก็ทำให้ตระกูลอันชนะเลิศอันดับ1 3 ปีซ้อนตระกูลอันจึงเป็นตัวเต็งในการประกวดปีนี้อีกครั้ง ตัวเต็งอีก2ตระกูลก็คือตระกูลอุ๋ยและตระกูลเฉิง ทั้งสองตระกูลเปิดกิจการโรงน้ำชาเช่นกันแต่ถิ่นที่ตั้งอยู่กันคนละที่ โรงน้ำชาของตระกูลอุ๋ยตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของเมืองส่วนตระกูลเฉิงมาจากเมืองใกล้เคียงพวกเขาชนะอันดับ2และ3สลับกันตลอด3ปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังล้มชัยชนะของตระกูลอันไม่ได้ ปีนี้ตระกูลอุ๋ยส่งบุตรชายคนโตเข้าแข่งเหมือนเมื่อปีก่อนส่วนตระกูลเฉิงส่งบุตรสาวคนรองที่ไม่เคยเข้าร่วมการแข่งขันมาก่อนแต่ได้สมญาว่าอัจฉริยะด้านการชงชาเข้าร่วมการแข่งขัน อันเหวินฝูเยี่ยนหยุนและเยี่ยนฮูหยินก็มาชมการแข่งขันด้วย อันเหวินฝูนั้นมาชมทุกปีในขณะที่เยี่ยนหยุนและมารดาของเขาเพิ่งได้เข้าชมเป็นครั้งแรก พวกเขาได้นั่งตรงที่นั่งแถวแรกจึงมองเห็นการแข่งอย่างชัดเจน การแข่งขันในรอบแรกเป็นการทดสอบการแยกใบชาซึ่งตัวแทนของทั้ง3ตระกูลผ่านไปอย่างง่ายดาย ปีนี้อันเพ่ยหลิงไม่มีเวลาเตรียมตัวมากเท่าปีก่อนๆเพราะนางวิ่งวุ่นกับเรื่องหาสามีจนลืมเรื่องการแข่งขันเสียสนิท เพราะว่าแท้จริงแล้วนางไม่ได้สนใจการแข่งขันนี้เท่าไหร่ การหาสามีจึงเป็นเรื่องที่เร่งด่วนกว่า อีกอย่างนางคิดว่าต่อให้นางแพ้ก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าของโรงน้ำชาอันผิงลดลงขนาดนั้น ใช่ว่าตระกูลอุ๋ยหรือตระกูลเฉิงชนะแล้วลูกค้าของนางจะเปลี่ยนไปดื่มชาที่โรงน้ำชาของพวกเขาที่ห่างออกไปหลายลี้ซะเมื่อไหร่ อย่างมากโรงน้ำชาอันผิงก็แค่ไม่ได้ทำสัญญาการค้ากับวังหลวงในปีนี้เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่จำนวนที่มากมายอะไรเนื่องจากราชสำนักได้ชาบรรณาการจากหลายเมืองอยู่แล้วพวกเขาจึงสั่งใบชาเพิ่มเฉพาะเวลาที่มีพิธีการใหญ่เท่านั้น การแข่งขันรอบสองเป็นการชงชาจากใบชาที่นำมาเองหลายตระกูลเลือกใช้ชาขาวหรือชาดำคุณภาพสูงแต่อันเพ่ยหลิงรู้ดีว่าแม้ชาเหล่านั้นจะเป็นชาที่ดีแต่ใช่ว่าทุกคนจะชอบ กรรมการของการแข่งปีนี้มี3คน 1คือนางกำนัลคนสนิทขององค์หญิงใหญ่2คืออาจารย์หนุ่มจากสำนักศึกษา และคนสุดท้ายคือเจ้ากรมพิธีการ จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้กรรมการจะต้องเห็นพ้องต้องกันให้คะแนนผ่านรอบ2ทั้ง3คน โดยส่วนมากสตรีและคนอายุน้อยมักไม่ชอบชารสขมแต่บุรุษและคนสูงวัยมักจะชอบชาที่รสเข้มข้น กรรมการคนแรกเป็นสตรีมีอายุคนที่สองเป็นบุรุษหนุ่มคนสุดท้ายเป็นบุรุษสูงวัยเรียกได้ว่าลักษณะคละกันไปหมดจึงเป็นเรื่องยากที่จะเดาใจกรรมการและเลือกชาที่พวกเขาทุกคนจะชอบ อันเพ่ยหลิงจึงเลือกชาซึ่งเป็นที่นิยม ซึ่งก็คือชาอู่หลง เนื่องจากความแพร่หลายของมันทำให้คนเข้าใจว่ามันเป็นชาที่หาได้ทั่วไป ไม่ใช่ชาหายากล้ำค่าอะไร ทว่าชาอู่หลงเองก็มีระดับของคุณภาพใบชาที่ต่างกัน และเพราะรสชาติที่ไม่เข้มและไม่อ่อนจนเกินไป คนหลายช่วงวัยจึงนิยมดื่มชาอู่หลง ดังนั้นชาอู่หลงคุณภาพดีอาจเป็นที่ชื่นชอบของเหล่ากรรมการ และก็เป็นไปดังที่หญิงสาวคาดไว้ หลังจากกรรมการทั้งสามได้ดื่มชาของนาง พวกเขาก็พร้อมใจกันให้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด5ตระกูลที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย หนึ่งในนั้นคือตระกูลอัน ตระกูลอุ๋ย และตระกูลเฉิง การแข่งขันรอบสุดท้ายคือการแข่งชงชาจากใบชาที่เจ้ากรมพิธีการเตรียมให้ กฎคือล้างชาได้แค่ครั้งเดียว และมีเวลาในการชงชาทั้งหมด1คือ 1 เคอเท่านั้นหรือ แค่ต้มน้ำก็หมดไปเกินครึ่งเคอแล้ว อันเพ่ยหลิงได้ยินเสียงบ่นจากผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่ง จากนั้นใบชาแห้งก็ถูกนำมาวางไว้ที่โต๊ะของผู้เข้าแข่งขัน อันเพ่ยหลิงพบว่ามันเป็นใบชาเขียวคุณภาพดี การแข่งนี้จึงน่าจะขึ้นอยู่กับฝีมือการชงชาของแต่ละคน เพราะความแตกต่างของอุณหภูมิน้ำ เวลา และปริมาณใบชาที่ชงก็ทำให้รสชาติต่างกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ อันเพ่ยหลิงหยิบใบชาขึ้นมาดมก่อนชงอย่างติดนิสัย แต่จมูกเล็กๆของนางกลับขยับไปมาไม่หยุด จนเมื่อคนอื่นๆเริ่มต้มน้ำกันแล้ว หญิงสาวก็ยังปักหน้าจมลงไปในกระปุกใบชาอยู่เช่นนั้น ทันใดนั้นนางก็เงยหน้าขึ้น ยกมือเรียกหนึ่งในกรรมการ นางกำนัลคนสนิทขององค์หญิงใหญ่เป็นคนที่เดินมาหานาง แม่นางอันมีอะไรหรือ ข้าคิดว่าใบชาของข้ามีปัญหาเจ้าค่ะ นางกำนัลอาวุโสส่งยิ้มให้แล้วส่ายหน้าให้นางช้าๆ ใบชานี้ถูกต้องแล้ว องค์หญิงใหญ่พระราชทานให้ด้วยพระองค์เอง ทุกคนต้องใช้ใบชานี้ในการแข่งขันรอบสุดท้าย เหมือนกันทุกคน อันเพ่ยหลิงอ้าปากค้างเล็กน้อย เมื่อคนตรงหน้าเน้นย้ำคำสุดท้าย ในขณะเดียวกันผู้เป็นบิดาก็เริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้ เมื่อเห็นหนึ่งในกรรมการพูดคุยบางอย่างกับบุตรสาวแล้วเดินจากไป ทิ้งให้เพ่ยเอ๋อยืนนิ่งอยู่กับที่ คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากันอย่างคนคิดหนัก เท่าแก่อันเกิดอะไรขึ้นหรือ เย็นหูหยินที่เห็นความผิดปกติถามคนที่น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมากที่สุด ข้าก็ไม่รู้ แต่เหมือนกับว่าใบชาของเพ่ยเอ๋อจะมีปัญหา อะไรนะ เยี่ยนหูหยินอุทานพร้อมเอามือทาบอก ข้าคิดว่าอาจจะไม่ใช่แค่นางคนเดียว เยี่ยนหยุนตอบกลับก่อนชี้ไปยังบุตรสาวตระกูลเฉิงที่ในมือถือกระปุกใส่ใบชาดูกระวนกระวายไม่แพ้อันเพ่ยหลิง ต้องเกิดอะไรขึ้นกับใบชาแน่ๆ อันหวนฝูกล่าวย้ำแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการรอดู อันเพ่ยหลิงวางกระปุกใบชาลงบนโต๊ะแล้วลงมือต้มน้ำให้เดือด ระหว่างนั้นในหัวก็คิดวิธีแก้ไขปัญหาจนเริ่มปวดหัว นางไม่เข้าใจว่าทำไมองค์หญิงใหญ่จึงพระราชทานใบชาที่เริ่มเหม็นหืนให้ใช้ในการแข่งขัน ใช่แล้ว ใบชาของนางมีกลิ่นเหม็นหืน ดมครั้งแรกอาจจะไม่ได้กลิ่นที่ชัดเจนแต่เมื่อดมนานเข้า กลิ่นหืนของใบชาเก่าเก็บก็ลอยขึ้นมาเตะจมูกนางเข้าอย่างจัง นางคิดว่าใบชานี้น่าจะมีอายุเกิน2 ปีและคงเก็บรักษาไม่ดี เจอความชื้นทำให้ใบชาเสื่อมคุณภาพหากนำไปต้มจะยิ่งทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืนตอนดื่ม อันเพ่ยหลิงชั่งใจอยู่นานจนเมื่อน้ำเดือดนางก็ใช้ช้อนตวงตักใบชาลงในปั้นชา เทน้ำร้อนใส่ตามลงไป รอไม่กี่อึดใจก็เทน้ำทิ้งใช้น้ำชานี้ล้างถ้วยชา3ถ้วยที่ตั้งเตรียมไว้ด้านหน้า เป็นการล้างใบชาและอุ่นกาชาไปในตัว จากนั้นนางก็เทน้ำร้อนลงไปในปั้นชาอีกครั้งก่อนปิดฝาเพื่อรอเวลา